เอาล่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วสำหรับช่องนี้ เอาจริงๆ คลิปที่สองนี้ควรจะเป็นคลิปที่เอาไอเดียจากคลิปแรกมาต่อยอด แต่เนื่องจากว่าติดอะไรบางอย่างทำให้เราจะต้องหาคลิปคั่นมาลง เพราะฉะนั้นเลยมาลงคลิปนี้ เอาล่ะ ในหลังจากที่ผมลงคลิปสร้าง ai ไป ผมกะว่าจะใช้ไอเดียในคลิปนั้นไปต่อยอดต่อเป็นคลิปถัดไป แต่ซึ่งมันมีติดอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ เมื่อหลังวันนี้วันนี้วันอัดคลิปวันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบสองเอ้ยไม่ใช่วันเดือนนี้เดือนสิบสองวันที่สามในวันที่สองวันที่หนึ่งวันที่สองที่ผ่านมาผมก็ไปแข่งทักษะเกี่ยวกับการ ทักษะเกี่ยวกับการเอ่อทักษะเชื่อมต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภายนอกด้วยปัญญาประดิษฐ์และบอร์ดสมองกลฝั่งอะไรอะมองไม่เห็น เอาว่าอันนั้นแล้วกัน โอเค เมื่อสองวันที่ผ่านมาผมได้ไปแข่งทักษะนี้แล้วทีนี้วันนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์การไปแข่งครั้งนี้ เอาจริงๆผมได้ไปแข่งทักษะมาสามปีแล้วตั้งแต่เข้าเรียนมา ปีหนึ่งกับปีสองผมได้ไปแข่งทักษะที่มีชื่อว่าเขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์แค่นั้นเลยก็คือ ไอ โอ ที Internet of Things นั่นคือสิ่งที่ผมแข่งมาสองปี ซึ่งปีนี้เขาทำการเปลี่ยนหลักสูตรใหม่กลายเป็นทักษะที่เพิ่งกล่าวไปก่อนหน้านี้พอเปลี่ยนหลักสูตรใหม่มันก็จะต้องซ้อมอะไรเพิ่มมากกว่าเดิมซึ่งนี่แหละมันจะมาเข้าสู่เนื้อหาก่อนแข่งก่อนแข่งเนี่ยก็ <coughs> ผมนั้นได้ทำการอ่านตัวของสไลด์อ่านตัวของสไลด์กับเอกสารแนะนำพวกนี้ <coughs> ตอนก่อนแข่งเนี่ยช่วงประมาณสองสามอาทิตย์ก่อนแข่งเนี่ยผมได้ทำการอ่านสไลด์นี้ทั้งวันเลยทุกวันด้วยเป็นสไลด์ที่ผมอ่านทุกวันก็ส่วนใหญ่จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วก็ document ที่เราจะช่วยได้นิดหน่อยอ่านนี่ไปสามอาทิตย์แล้วทีนี้ตอนช่วงซ้อมเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือไม่มีบอร์ดซ้อมเราไม่มีบอร์ดซ้อมเราเป็นทีมที่ไม่มีบอร์ดซ้อมซึ่งตอนนั้นอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยมันทำอะไรไม่ได้นอกจากการนั่งอ่านสไลด์สไลด์สไลด์ไปเรื่อยๆซึ่ง <coughs> อ่านสไลด์ไปเนี่ยมันจะได้อะไรมั่งในการแข่งขันมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือแข่งทฤษฎีครั้งแรกแข่งทฤษฎีซึ่งแข่งทฤษฎีเนี่ยเขาก็จะออกเนื้อหาเกี่ยวกับในสไลด์นี้แทบจะทั้งหมดเลยเรียกว่าทั้งหมดเลยดีกว่าจะมีคะแนนอยู่ที่ <coughs> สามสิบคะแนนต่อหนึ่งคนซึ่งหนึ่งทีมมีอยู่สองคนเพราะฉะนั้นเขาจะเอาสามสิบคะแนนเนี่ยมาหารสองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคะแนนใครคะแนนคนใดคนหนึ่งตกมันก็จะ overall ของสกอร์ก็จะตกซึ่งผมก็ได้นั่งอ่านมาก็ ถือว่าข้อสอบทฤษฎีที่ผมเจอมาเนี่ยง่ายมากเป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับตัวผมผมก็ทำมันมาได้ได้ดีด้วยเรียกว่าได้ดีเลยก็และทีนี้หลังจากจบทฤษฎีไปเนี่ยเราก็มาถึงการแข่งปฏิบัติซึ่งการแข่งปฏิบัติเนี่ยเขาจะมีโจทย์มาให้อยู่สามโจทย์เราก็ต้องทำสามโจทย์นั้นให้เสร็จโดยที่ไม่ต้องเสร็จทุกอย่างเลยเขาจะให้เป็นโจทย์มาแล้วก็จะมีข้อย่อยๆๆๆๆๆออกไปแล้วเราก็ต้องทำข้อย่อยนั้นให้หมดไม่ต้องหมดก็ได้แต่ก็โอเคถือว่าดีถือว่าถ้าไม่ถ้าทำไม่หมดแล้วคะแนนเราก็จะหายซึ่งความรู้สึกผมตอนก่อนแข่งเนี่ยผมแม่งแบบเครียดมากเลยเว้ยคือมันไม่ได้มีอุปกรณ์ซ้อมแล้วพอมันไม่ได้มีอุปกรณ์ซ้อมใช่ไหมมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ลองอะไรอย่าง ยกตัวอย่างอย่างตอนที่ผมแข่งอยู่ใช่ไหมปัญหาของผมเลยอย่างแรกเลยคือเนี่ยตัวส่วนของ เอ ไอ Thaigen ซึ่งตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่ในสไลด์เนี่ย document มันน้อยมาก น้อยแบบน้อยมากอะน้อยจริงๆอะคือมีแค่นี้เองอะเนี่ยมีแค่นี้เองแค่นี้เองซึ่งมันมีโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยที่มีเป็นอันนี้ก็ทำได้เกือบทุกข้อยกเว้นเรื่องของตัว แอล อี ดี เนื่องจากทำไม่เป็นเพราะไม่ไม่มีประสบการณ์ แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งที่เป็นปัญหาตอนระหว่างแข่งก็คือตัวส่วนของ Husky Lane Husky Lane นี่เป็นตัวที่ยากมาก ในตอนที่ลองทำเนี่ย Husky Lane ครั้งแรกก็คือผมเรียนรู้ศึกษาในสถานที่แข่งเลยในระหว่างแข่งเลย เป็นอะไรที่โหดหินมากพูดตามตัวคือโหดหินมาก เนื่องจากเราไม่เคยใช้เราไม่รู้เลยว่ามันทำงานยังไง ในสไลด์เนี่ยอ่านไปก็ก็ดูช่วยได้ แต่เอาจริงๆพอไปดูหน้างานจริงการอ่านสไลด์เนี่ยแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย คือเราต้องอ่านแล้วเราต้องประยุกต์ไปประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่งซึ่งกว่าผมจะเข้าใจและประยุกต์ใช้มันได้ก็เสียเวลาไปนานมาก แล้วตอนนั้นผมเลือกที่จะเอาข้อนี้ทำเป็นข้อสุดท้าย เนื่องจากว่าผมคิดว่าน่าจะได้ใช้ full time ในการทำข้อนี้ โดยที่ไม่ต้องกังวลข้ออื่น ผมใช้เวลาทำข้อนี้ไปหลายชั่วโมงมาก แบบหลายชั่วโมงมาก เยอะมากๆอะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลยที่ผมใช้ทำข้อนี้ไป เวลาการแข่งขันทั้งหมดของปฏิบัติมีอยู่ทั้งหมด หก ชั่วโมง ความรู้สึกระหว่างแข่งเนี่ยเป็นอะไรที่กดดันมาก เนื่องจากว่าเราจะต้องมาเรียนรู้เนื้อหาของตัว Husky Lane กับ เอ ไอ Thaigen เนี่ยตั้งแต่ศูนย์เลย โดยที่คนอื่นนั้นเขามีเขามีประสบการณ์มีทักษะมาอยู่แล้ว แต่เราไม่มีเราเลยต้องมาศึกษาหน้างาน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่กดดันมาก คือตอนนั้นแบบเจอ error อะไรก็พยายามแก้พยายามอะไร เราพยายามหาทุกวิธีทางเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ซึ่งพอหลังจากแข่งจบเนี่ยผมว่ารู้สึกโล่งมากเลยเพราะว่าตอนระหว่างแข่งเนี่ยผมก็ทำไปได้เยอะอยู่พอสมควรถือว่าทำไปได้เยอะ ถึงจะพลาดคะแนนไปบ้าง แต่ก็ถือว่าทำได้เยอะสำหรับคนที่ผมรู้สึกว่ามันมากพอสำหรับคนที่ไม่ได้ซ้อมเลย มันมากพอแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ซ้อมเลย ถึงจะผิดหวังอยู่บ้าง แต่ก็เข้าใจได้เพราะเราไม่ได้ซ้อม ถ้าเกิดว่ามีเวลาซ้อมมีอุปกรณ์ก็น่าจะได้ดีกว่านี้แน่นอน รับประกันว่าได้ดีกว่านี้แน่นอน นั่นก็คือเนื้อหาการแข่งขัน แล้วก็ความรู้สึกก่อนแข่งหลังแข่งอะไรก็ตาม ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า เรามาพูดถึงเรื่องปัญหาของที่ผมเจอในตอนระหว่างแข่งกันดีกว่า ปัญหาที่ผมเจออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่มีความรู้อะไรเลย เพราะงั้นเราเลยจะต้องมาศึกษาหน้างาน ปัญหาอย่างแรกก็คือการต่อตัวส่วนของที่ผมเจอนะ อย่างแรกเลยคือการต่อตัวส่วนของตัวนี้ เนื่องจากว่าตัวบอร์ดเนี่ยมันใช้เป็นบอร์ดของ Arduino อาร์ สี่ ซึ่งเป็นบอร์ดที่ผมไม่เคยใช้ และตัวที่มันจะต้องใช้สายเชื่อมต่อแบบ ที เอช สี่ เอ เอ แปด เนี่ย ตัวเนี้ยก็คือเป็นสายของบัส I square C ซึ่งไออุปกรณ์ที่มันต้องใช้สายนี่ต่อไม่เยอะมาก ซึ่งมีอยู่สองกรณีหลักๆ ก็คืออย่างแรกคือการต่อเป็นแบบนี้ การต่อแบบที่เขาเรียกว่า วาย หนึ่ง หรือ ไอ ทู ซี ผ่าน Globe Connector อันนี้เป็นการต่อพื้นฐานที่โอเค ถือว่า อืม ถือว่าดี กับอีกอันนึงก็คือการต่ออย่างตัวส่วนของ Y ธรรมดาที่เป็น เอ สี่ เอ ห้า ที่จะรองรับตัวส่วนของ เอส ซี แอล เอ ดี เอ ซึ่งอันนี้แหละคือปัญหาเนื่องจากว่าคำสั่งสองนี้มันไม่เหมือนกันเท่าไหร่ การต่อของมันไม่เหมือนกัน จึงทำให้การประกาศตัวแปรของ Y เนี่ยไม่เหมือนกัน มันก็เลยต้องไปนั่งแก้อีก ซึ่งผมไม่รู้ ตอนนั้นก็นั่งศึกษาไปจนทำได้ แล้วก็อันนี้คือปัญหาแรก ปัญหาที่สองก็คือตัวส่วนของปัญญาประดิษฐ์ artificial intelligence เห็นผมทำ เอ ไอ มาแต่ซึ่งผมทำ เอ ไอ มาในคลิปที่แล้วใช่ไหม แต่ทีเนี้ยตัวนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย เนื่องจากว่าตัวนั้นเป็น เอ ไอ แบบ machine learning ซึ่งอันนี้มันเป็นกล้องที่มันมี เอ ไอ อยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วทีนี้คือเราจะต้องมาใช้งานมันให้เป็น อย่างที่ได้พูดไปว่าไม่ได้ซ้อม เพราะฉะนั้นผมจึงไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวกล้องตัวนี้ รู้แหละว่ามันมี document มาให้ มีมีตัวส่วนตัวอย่างมาให้ แต่ว่ามันส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เนื่องจากว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่จะเก่งขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเริ่มลงมือทำจริงๆ เพราะงั้นตัวส่วนของเนี่ยมันก็จะไม่ได้ช่วยมากนักสักเท่าไหร่ แล้วก็ปัญหาของตัวของกล้อง Husky Lens เนี่ยก็คือเรื่องการเคลียร์ cache การเคลียร์ cache เป็นอะไรที่มีปัญหามาก เนื่องจากระหว่างที่ใช้กล้อง ระหว่างที่ใช้กล้องตัวนี้ต่อเข้ากับบอร์ดอย่างนี้ ต่อเข้าบอร์ดอย่างนี้ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เราอัปโหลดโปรแกรมเข้าไป ตัวโปรแกรมเนี่ยมันอัปโหลดได้แล้ว แต่ทีเนี้ยตัวกล้องอ่ะมันมี cache ค้างไว้อยู่ ซึ่งมันไม่สามารถอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปเพิ่มได้ เนื่องจากความจุมันน้อย มันก็เลยทำการที่ว่ากล้องมัน not connect แล้วทีนี้ปัญหาตัวเนี้ยไม่รู้ว่าจะต้องแก้ยังไง ก็นั่งหาวิธีไปชั่วโมงหนึ่งเสียเวลาชั่วโมงหนึ่งเต็มๆกับการแก้ปัญหาตรงส่วนนี้จนกระทั่งต้องถามกรรมการว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยมันมีปัญหาประมาณนี้ต้องแก้ยังไงเขาเลยบอกว่าให้ตอนก่อนอัปโหลดให้ถอดสายออกสักแป๊บนึงแล้วค่อยเสียบไปใหม่แล้วก็อัปโหลด โอเค ก็หลังจากได้ลองวิธีนั้นก็ถือว่าใช้ได้ก็ใช้ได้แต่ก็เสียเวลาอยู่เพราะว่าเนื่องจากต้องถอดสายรอเคลียร์ cache นู่นนั่นโอเคก็เป็นอะไรที่เสียเวลา แล้วตอนทำเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าตัวของแต่ละอย่างเนี่ยมันทำยังไงได้บ้าง ตัวโค้ดเนี่ยมันจะต้องเขียนออกมาเป็นยังไง ซึ่งอันนี้เป็นโค้ดตัวอย่าง ตอนที่ผมทำโจทย์ของผมเนี่ยผมใช้ตัวโค้ดนี่ไปดัดแปลงเพิ่มก็ถือว่าเป็นโค้ดที่ออกมาหน้าตาอุบาทชาติชั่วมาก ผมยังพอเปิดให้ดูได้ ว่าตัวส่วนของโค้ดเนี่ยมันออกมาหน้าตาอุบาทชาติชั่วขนาดไหนนะอ่ะเปิดให้ดูไม่ได้ละเนื่องจากผมลบไฟล์หมดละโอเค sorry แต่ไม่เป็นไร เรามาพูดถึงกันต่อ ตัวส่วนของตัวเนี้ยผมจะเอาไปต่อยอดก็คือก็ต้องไปต่อไปต่ออุปกรณ์เพิ่ม แล้วก็มาเขียนโค้ดใส่ตัวโปรแกรมนี้ ระหว่างเขียนเนี่ยก็เจอปัญหามากมายตรงที่ว่าโค้ดตัวนี้เป็นโค้ดสำเร็จรูป ซึ่งการที่จะมาแก้เองเราต้องรู้โค้ดอย่างละเอียด แต่ผมไม่รู้โค้ดอย่างละเอียด ถึงผมจะอ่านโค้ดรู้เรื่อง แต่มันก็ยังงงๆอยู่ เพราะงั้นตอนที่ทำก็เลยต้องลองผิดลองถูกนิดๆหน่อยๆ ก็มี error บ้างเป็นประปรายเยอะนิดหน่อย โอเค นั่นก็คือปัญหาของตัวของ Husky Lens ที่ผมเจอมา ต่อไปปัญหาของ เอ ไอ Tigen เอ ไอ Tigen เนี่ยเป็นตัวส่วนของเว็บที่ให้เราสามารถเชื่อมต่อกับบอร์ดที่บอร์ดได้ โดยใช้พอร์ตของ ยู เอส บี ของโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็น Wi-Fi ได้ ซึ่งตัวนี้น่ะจะเป็นตัวส่วนของ เอ ไอ ที่จะมา ใช้ในบอร์ดเราก็จะมีเป็นพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ อย่าง Image Data ก็จะมีพวก Camera พวก Drawing หรือพวกรูปต่างๆ ก็จะมีเป็น AI AI นี่ก็จะเป็น Object Recognition Face Pose อะไรต่างๆ มากมาย ซึ่งพวกนี้ก็ไปดูเอง และทีนี้เอ่อในโจทย์ของผมเนี่ยมันต้องให้ใช้เจ้าตัวส่วนของตัวนี้ก็คือ classification ก็คือตัวนี้เนี่ยเราจะต้องเอาตัวส่วนของกล้องเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวนี้ image classifier แล้วเราก็จะต้องเอากล้องนั้นถ่ายรูปสิ่งที่เราจะให้ AI เรียนไปถ่าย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 ไป เป็น Data สามช่อง แล้วเราก็กดเรียนให้ AI ไปเรียนรู้ หลังจากนั้นก็ทำการปริ้นค่าออกมา ซึ่งตอนนั้นจะต้องใช้เป็น แอล อี ดี กับ Servo ถ้าที่ผมจำได้ ปัญหาของผมก็คือตัวส่วนของค่าอันที่สองที่มัน AI มันควรจะบอกว่าค่าอันที่สองเนี่ยควรจะเป็นยังไง ซึ่งค่าอันที่สองมันควรจะเป็น Servo หมุน เก้าสิบ องศา แล้วก็ตัวส่วนของไฟ แอล อี ดี กระพริบ ซึ่งตัวส่วนของกระพริบเนี่ยผมทำไม่เป็น ผมลองพยายามทำแล้วทำไม่เป็นก็เลยข้ามไปเพราะว่ามันจะเสียเวลาในการทำข้ออื่น เพราะว่าตัวของ AI Thaigen เนี่ยผมทำเป็นข้อที่สองอาจจะข้อแรก ซึ่งข้อแรกมันเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์พื้นฐานมันไม่ได้ยากอะไรไม่มีอะไรน่าพูดถึง โอเค นั่นคือปัญหาทั้งหมดในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือ ใช้หลักการที่ว่า fail fast learn fast ก็คือผิดพลาดเร็วเท่าไหร่ยิ่งเรียนรู้เร็ว ผมเนี่ย ตอนที่ระหว่างทำแล้วเจอปัญหา ผมคิดวิธีแก้ปัญหาได้แต่ผมลองเลย มันอาจจะเสียเวลาไปแต่ผมลองเลย ลอง ลองเสร็จปุ๊บวิธีนี้ไม่ได้ วิธีนี้ไม่ได้ ระหว่างที่ลองเนี่ย ผมทำการคิดวิธีแก้ปัญหาอื่นเพิ่มเติมไปด้วย พอผมลองอันนี้ไม่ได้เสร็จปุ๊บ ผมคิดไว้แล้ว ผมก็ลองอีกวิธีหนึ่ง ผมทำเงี้ยวนไปเรื่อยๆ จนมันสามารถแก้ปัญหาได้ อันเนี้ยคือวิธีการแก้ปัญหา เฉพาะหน้าของผม เนื่องจากว่ามันทำอะไรนอกจากนี้ไม่ได้ ก็ผมว่าวิธีนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะ fail fast learn fast ยิ่งเราผิดพลาดเยอะเท่าไหร่ ยิ่งเราผิดพลาดเร็วเท่าไหร่ เราจะยิ่งเรียนรู้ได้เร็วขึ้น เรียนรู้ได้เยอะขึ้น ถ้าหากว่าเราคิดวิธีแก้ปัญหาได้เรื่อยๆ เอาล่ะ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งมันก็คลิปนี้อาจจะดูไม่สนุกสักเท่าไหร่ คลิปที่แล้วก็ไม่รู้สิ คลิปที่แล้วก็น่าจะไม่สนุก แต่ผมไม่แคร์อยู่แล้ว เรามาเข้าสู่ท้ายคลิปกันเลยดีกว่า ซึ่งท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาสรุปผลการแข่งขันกันดีกว่า การแข่งขันตอนนี้ก็คือผลการแข่งขันเนี่ยอันดับที่หนึ่งได้เป็นตัวส่วนของวิทยาลัยดอนเมือง yes ดอนเมือง อันดับที่หนึ่งเป็นของดอนเมือง อันดับที่คะแนนเขาทำไปก็น่าจะเก้าสิบกว่าๆใช่เก้าสิบกว่าๆจำไม่ได้ว่าเก้าสิบเท่าไหร่ก็เก้าสิบกว่าๆเนื่องจากปฏิบัติเขาทำได้เต็มแล้วก็ทฤษฎีทำได้สูง ส่วนอันดับที่สองก็จะเป็นตัวส่วนของสัตหีบสัตหีบเนี่ยก็ทำคะแนนได้เก้าสิบกว่าเหมือนกันปฏิบัติได้เต็ม แต่ทฤษฎีเนี่ยต่ำลงมานิดนึง เนื่องจากการแข่งขันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ทำการซ้อมมาก่อน หรือว่าคุณทำเป็นแล้วคุณมาทำเนี่ยผมมั่นใจว่ายังไงถ้าคุณยังไงอะถ้าได้ปฏิบัติยังไงปฏิบัติก็ได้เต็มเจ็ดสิบอย่างแน่นอน แต่ทีนี้ปัญหามันจะมาอยู่ที่ตัวของคะแนนทฤษฎีและว่าคะแนนทฤษฎีเป็นตัวตัดสินทุกอย่างเลยโอเคส่วนผมนั้นได้ที่สามได้ที่สามและเหมือนปีนี้จะเขาจะให้ระดับไประดับชาติแค่สองทีมเพราะฉะนั้นปีนี้ผมจึงได้อดก็ นั่นเป็นผมว่ามองว่าเป็นอันดับที่ดีนะ อันดับที่สามเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลย ผมว่าเป็นอะไรที่ดี เป็นอะไรที่ดีมาก เป็นอันดับที่ทำได้ดีมากยอดเยี่ยมแล้ว ก็สำหรับใครที่มีแข่งหรือว่าคิดจะมาเรียนสายนี้หรืออะไรก็ตาม ก็ผมก็ขอให้สู้ๆนะผมก็ตัวผมตอนนี้ก็ทำการเก็บพอร์ตเข้ามหาลัยอยู่ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้ไปเข้าเลย แต่ก็เก็บพอร์ตรอไว้ก่อน เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายแล้ว แล้วก็อาจจะติดปัญหานิดหน่อยเลยยังไม่ได้เข้ามหาลัยเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมจะว่าจะเป็นคลิปไอเดียของคลิปแรกมาต่อยอดเป็นเกมเกมหนึ่งเดี๋ยวไว้รอลุ้นกันว่ามันจะเป็นเกมอะไรยังไง แล้วคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากๆเลย ที่เข้ามาดูคลิปนี้ มันอาจจะไม่สนุก มันอาจจะไม่อะไรสักเท่าไหร่เนื้อหาอาจจะไม่ว้าว หรือว่าตัวการตัดต่ออาจจะกากเนื่องจากคนทำช่องมันตัดต่อไม่เป็น โอเค แต่ช่องนี้จะมาแสดงให้คุณได้เห็นแบบ real ๆเลยว่า ตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยที่ตัวเราไม่รู้อะไรเลย แล้วเราสามารถใช้ ai ได้ เรื่องทั้งหมดที่อยากจะพูดในคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า See you next time.